สวัสดีครับพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม อันนี้ก็มาใหม่ครับผมใหม่ๆเลย พามาชมครับผม สอยหาง สวยๆเรียงสวยๆครับผม ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมทางไลน์ก็ 0854653068 ครับผม ก็ขอโฟกัสที่ไก่ครับผม แล้วก็ทาง Facebook ก็บ่าวบึงกาฬนอนนา เด้อครับผมเป็นรูปโปรไฟล์รูป ผมนี่แหละครับผม ใส่เสื้อสีดำครับผม อ่ะขออนุญาตทางครับผมเพราะว่ามาใหม่ครับผม เสียงก็สวยๆชุดนี้ครับผม เสียงสวยมาก ไม่ขันให้ FC ได้รับชมเลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ